ทุกคนคะวันนี้เรามีไฟตัวนี้มาแนะนำค่ะน้องคือไฟหัวเสาโซล่าเซลล์นะคะอ่ะโซล่าเซลล์ยังไงนี่ค่ะข้างบนเขาก็จะมีเป็นแผงโซล่าเซลล์ให้แบบนี้นะคะทุกคนแผงตัวนี้นะคะกลางวันชาร์จกลางคืนปิดเองอัตโนมัตินะเอาตัวนี้ตากแดดไว้ทั้งวันนะคะแล้วน้องก็จะปิดเองนะคะอ่ะแล้วตัวนี้นะคะเขาจะยังมาพร้อมกับรีโมทตัวนี้ด้วยนะอ่ะรีโมทเขานะคะสามารถเปิดได้หลายสีเลยค่ะก็จะเป็นแสงสีขาวแสงสีเหลืองแล้วก็แสงสีแดงนะคะทุกคนนี่เลยเดี๋ยวจะเปิดให้ดูกันเลยนะคะอ่าอันดับแรกนะคะก็จะเป็นแสงแบบนี้เลยนะอันนี้คือนะคะคือแสงสีขาว warm เนาะ ต่อไปถ้าเราอยากได้แสงสีสีเหลืองเราก็กดตรง Y นะคะอยากได้แสงสีแดงก็กดตรง R นะเนี่ยเห็นปะ อยากได้แสงสีขาวก็กดตรง W อย่างนี้นะคะทุกคนอ่าตัวนี้นะคะยังสามารถเลือกเวลาเปิดปิดได้ด้วยนะคะหากใครที่แบบยังไม่ไม่ต้องการให้ทั้งคืนเนาะก็สามารถเลือกได้นะคะว่าจะเอาเป็นสามชั่วโมงห้าชั่วโมงแปดชั่วโมงก็เลือกได้หมดเลยนะอ่าหรือว่าเราจะเพิ่มแสงก็ได้ลดแสงก็ได้นะคะทุกคนตัวนี้คือดีมากนะคะอ่ะแล้วตัวนี้นะคะสามารถติดตั้งข้างนอกได้เลยนะไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะเข้านะคะเพราะว่าตัวนี้นะคะกันน้ำกันแดดเลยทุกคนใครสนใจนะคะเราก็ปักตะกร้าให้แล้วนะ